สวัสดีค่ะ พบกับต่ายอีกแล้วนะคะ ทุกๆคนเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันนะคะในช่วงของบ่ายๆเนาะ สำหรับไลฟ์นี้หรือว่าคลิปนี้นะคะต่ายก็อยากจะมาให้ ส่งแรงบันดาลใจหรือกำลังใจให้กับคนที่กำลังเจอวิกฤตแย่ๆนะคะ หรือว่าโควิด-19 ของเรานั่นเองนะคะ สำหรับนะคะตัวต่ายนะคะชื่อนะคะรุ่งทิวากุระณีนะคะ หรือจะเรียกว่าต่ายโปรเจกต์อินดีมนะคะต่ายทำงานนะคะกับบริษัท ของอินดีมกรุ๊ปนะคะ เป็นของคุณก้องนะคะ เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนาะนะคะ ที่จะออกสื่อหรือฉายทั้งช่อง Workpoint นะคะ แล้วก็สื่อรายการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแต่เป็น partner หุ้นส่วนของบริษัทอินดีมนะคะ ก็นะคะอยากจะมาส่งมอบแรงกำลังใจนะคะ ให้กับคนนะคะที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้เนาะกำลังเจอในวิกฤตโรคร้ายๆในตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ที่ติดเชื้อไปแล้วนะคะ ประมาณ 500-600 รายแล้วนะคะซึ่งมันน่ากลัวมากแล้วมันก็เป็นระยะเวลาที่สั้นนะคะ ในระยะเวลาแค่ไม่ถึงเดือนนะคะ ก็นะคะอยากจะให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลร่างกายให้ตัวของตัวเองนะคะ ให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ไม่ให้ตัวเองมีร่างกายที่อ่อนแอเนาะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ต่ายนะคะก็ อยากจะให้ทุกๆคนเนาะตอนนี้มีวิกฤตไหนนะคะที่มีอะไรที่มันช่วยได้นะคะ แต่ก็ไม่มีเนาะแต่ก็อยากจะให้แค่ว่ากำลังใจนี่แหละนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งส่วนเนาะที่เราจะให้ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ ถึงแต่จะไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดที่เขากำลังเจอวิกฤตนะคะ แต่ต่ายก็เป็นห่วงเนาะ มันถ้าเกิดวันหนึ่งมันเจอกับลูกเราหรือว่าญาติพี่น้องเรานะคะ มันก็ไม่ต่างไปจากพี่ๆน้องๆที่เจอณตอนนี้ถูกไหมคะเนาะก็นะคะอยากจะส่งกำลังใจให้เนาะ ในส่วนนะคะแต่ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพมันจะดีไหมนะคะ ถ้ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่มันช่วยนะคะ ให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นเนาะ มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ มีร่างกายที่ไม่ต้องได้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายนะคะ ตอนนี้นะคะแต่ก็กำลังทานอยู่เนาะทานเช้าวันเช้าเย็นนะคะวันละ2เม็ด2แคปซูลเนาะ มันเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ชื่อว่า GRX นะคะทุกๆคนเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ GRX Plus นะคะตัวนี้นะคะมีสารสกัดนะคะจาก พลูคาวนะคะ แล้วก็ สารสกัดจากองุ่นนะคะ แล้วก็จะมี L-เมไทโอนีนนะคะ ตัวนี้ในส่วนตัวนี้นะคะ มันจะช่วยนะคะในเรื่องของการรักษาแผลผุพองได้นะคะคนไหนนะคะที่มีลูกหลานนะคะที่เป็นแผลเป็นผุพองเหมือนจะเป็นตุ่มน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะช่วยให้สมานแผลให้แผลเนี่ยแห้งเร็วนะคะ แล้วก็จะช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกัน ที่เราอ่อนแอได้ด้วยนะคะ เหมือนเรากำลังจะรู้สึกว่าเรากำลังจะเจ็บคอหรือจะเป็นหวัดหรือจะอาการไม่ดีเหมือนจะเป็นไข้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เราทานเช้าเย็น2เม็ดนะคะ เนี่ยต่ายก็บอกวิธีแล้วนะคะ ก็คือว่าหายนะคะ ในจุดนี้มันไม่ใช่ยารักษานะคะ แต่มันเป็นอาหารเสริมที่มันจะช่วยให้เรานะคะ มีภูมิคุ้มกันที่แข็งขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยับยั้งเซลล์มะเร็ง แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยับยั้งสมานแผลนี่บอกเลยเยี่ยมนะคะ บอกจริงๆเลยนะคะ คนไหนที่เป็นแผลที่กำลังเป็นน้ำหนองหรือว่าที่มันแห้งได้ช้านะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราด้วยนะคะ มันจะดีไหมนะคะ ถ้าเราทานผลิตภัณฑ์แล้วเรามีเกิดรายได้ด้วยนะคะ แต่ก็กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะได้ดูแลสุขภาพคนในครอบครัว ได้ดูแลคนที่เรารัก ได้ดูแลตัวเราด้วยนะคะ แล้วต่ายก็มีรายได้ในส่วนนี้ด้วย โดยที่ต่ายไม่ต้องเดินทางไปไหน โดยที่ต่ายทำงานแล้วอยู่บ้านแล้วต่ายมีรายได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ต่ายอยากจะแนะนำเนาะ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เจอวิกฤตแล้วไม่มีรายได้ตกงานว่างงานนะคะ มาลองดูนะคะ เปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ มาศึกษาที่อินดีมดูนะคะ ใครที่สงสัยนะคะ สามารถติดต่อหรือสอบถามข้อมูลกับต่ายได้นะคะ แต่พร้อมที่จะให้ทุกๆคนมีรายได้เนาะ